สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่อง JB Railfan นะครับ พอดีวันนี้ผมก็ได้มีโอกาสเดินไปถ่ายรูปเล่น ที่สถานีรถไฟอุดรธานีนะครับ แล้วก็บังเอิญก็ไปสะดุดกับเสียงประกาศของสถานีอุดรธานี ซึ่งปกติเนี่ยเวลาที่จะมีการประกาศก็จะเป็นเสียงของเจ้าหน้าที่ที่พูดออกทางไมค์แต่คราวนี้ที่แปลกก็คือ เสียงที่พูดออกมาไม่ใช่เสียงของเจ้าหน้าที่ แต่เป็นเหมือนเสียงอัตโนมัติที่ใช้เจ้าหน้าที่ในการควบคุมแทน ตอนแรกผมฟังก็คือก็จะเป็นประกาศประมาณว่า ขบวนรถที่ออกจากสถานีถึงเวลา ซึ่งมันจะเป็นแพทเทิร์นเว้นช่องไว้สำหรับให้กรอก เช่นกรอกตัวเลขกรอกสถานีหรือกรอกเวลาแล้วก็ระบบก็จะพูดออกมา แล้วที่สำคัญก็คือมีถึง 3 ภาษานะครับ เดี๋ยวเรามาลองรับฟังกันนะครับผม
เลขที่ 418 ซึ่งเดินทางจากสถานี ปลายทางสถานี ขบวนรถจะถึงสถานี เวลา 13:38 นาทีขณะนี้เจ้าหน้าที่ได้เปิดการจำหน่ายตั๋วแล้ว โปรดติดต่อซื้อตั๋วได้ที่ช่องจำหน่ายตั๋วหมายเลข 2 ท่านผู้โดยสารท่านใด ขึ้นโดยสารบนขบวนรถโดยไม่มีตั๋ว นอกจากจะเสียค่าตั๋วตามปกติแล้ว จะต้องเสียค่าธรรมเนียม การซื้อตั๋วบนขบวนรถเพิ่มขึ้นอีก ขบวนรถด่วนพิเศษ รถด่วน รถเร็ว ท่านละ 250 บาท และสำหรับขบวนรถอื่น ๆ ท่านละ 100 บาท จึงขอความร่วมมือท่านผู้โดยสาร โปรดกรุณาซื้อตั๋วให้เรียบร้อย ก่อนขึ้นขบวนรถด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
Attention please. Passengers traveling on number 418 from to the train will arrive at this station at 13:38. Please buy the ticket at the ticket counter number 2. Passengers traveling without tickets will have to purchase tickets on the train and pay an additional charge of 250 baht per person for special express, express, and rapid trains and 100 baht per person for the other trains. Thank you.
请注意，乘坐的乘客数字418从至火车将到达这个车站13:38，请在售票柜台号码购买门票。2、无票旅行的乘客必须在火车上购买车票，并支付特快、特快和快速列车每人250泰铢的额外费用，以及其他列车每人100泰铢的额外费用。谢谢。
ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับเสียงประกาศแบบใหม่ ซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นการยกระดับ ของการรถไฟให้เป็นสากลมากยิ่งขึ้น โดยจะมีภาษาไทย ภาษาอังกฤษ และภาษาจีน คือผมฟังแล้วก็รู้สึกแบบขนลุก ไม่ใช่อยากไปเข้าห้องน้ำนะครับ คือรู้สึกว่า การรถไฟเราก็มีการพัฒนาขึ้นนะเนี่ย นอกจากนี้ ยังมีจอภาพนะครับ แสดงสถานะของขบวนรถ ที่มีการติดตั้งใหม่ที่สถานีรถไฟอุดรธานี ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ จะช่วยให้ผู้โดยสาร ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติมีความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ทำให้ผู้โดยสารรู้สึกถึงความประทับใจในการใช้งาน แล้วก็อยากกลับมาใช้บริการกับการรถไฟมากยิ่งขึ้น ก็ขอเป็นกำลังใจนะครับ ให้กับการรถไฟแห่งประเทศไทย ที่ได้มีการพัฒนาสิ่งดีๆเหล่านี้ แล้วก็ขอให้มีการพัฒนาอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และยังมีช่องทางทาง Facebook Page JB Railfan ให้สามารถติดตามข่าวสารด้านรถไฟ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ